สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ที่หกเนาะหกอ่าพฤศจิกายนสองพันหกสิบห้านะครับ วันนี้ก็ อ่าเข้าหน้าหนาวไม่ไม่มากนะครับ โคราชเราบ้านเองก็ประมาณ สูงเราก็สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอะไรแถวนี้มันก็อากาศเย็นสบาย แต่เผอิญครับ อ่าเราลองลองส่องดูนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่แยกดอยหวายนะครับ เอ่อจะมีเหมือนก็จะมีนู่นครับ มีพายุเข้า มาช่วงนี้นะครับ ครับ ก็เขาบอกคือ ก็น่ามากระจายทั่วเนาะสัก เป็นสามสิบกว่าจังหวัดเลยที่ เห็นเน็ตก็แชร์ แต่ว่าตอนแรกผมก็ไม่เชื่อไม่เชื่อ เอ้าแต่ว่าเออมันเข้ามาจริงไหม มันก็จึงแบบไปปลายกระจายทั่วๆไป ลองดูพรุ่งนี้สักวันไม่รู้แรงหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นผลกระทบเฉยๆ แต่ว่ามันก็ครึ้มนะครับ มันก็ครึ้มครับวันนี้วันอาทิตย์ ที่หกพฤศจิกายนหกห้าครับ วันนี้ก็มีกฐินหลายวัดบ้านเองนะครับ ก็ไปทำบุญทำทานบ้างนะครับ ครับ อะไรนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ มีวัดวัดหนึ่งนะครับที่ มีพระรูปเดียวคือสำนักสงฆ์ โกก โนนดินทรายบ้านโกกโนนดินทรายนะครับตำบลมะค่าแถวๆทางรถไฟนะครับสถานีรถไฟ ผมก็อยู่ตรงนั้นครับเป็นนักสงฆ์มีพระอยู่รูปเดียวเห็นเห็นลูกศิษย์บอกนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาดูฟ้าฝนบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ วันอาทิตย์ สีแดงครับ <laughs> ไปงานแต่งงานทั้งนี้นะครับครับสวัสดีครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับ ปลอดภัยกันทุกคน สวัสดีครับ